ถ้าคุณเจอคนบางคน ที่คุณมองแล้วไม่อาจละสายตาได้ และไม่เคยอ่านใจเขาได้เลย เพราะคุณไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ คุณกำลังเจอพลังของราศีพิจิก พลังที่มาจากความนิ่ง ลึก และเต็มไปด้วยความลึกลับ พิจิกไม่ใช่คนที่พูดมาก เวลาอยู่ในสังคม พวกเขามักเงียบ เพื่อจับความรู้สึกมากกว่า พลังของเขากลืนห้องทั้งห้องไว้ทั้งหมด ถึงแม้จะไม่ได้อยากเป็นจุดเด่นเลยก็ตาม ทุกครั้งที่มอง คุณจะรู้สึกว่าพิจิกเหมือนกำลังอ่านพลังงานของคนตรงหน้า เพราะสำหรับพิจิก ความจริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่พูดออกมา แต่มันอยู่ในสิ่งที่เงียบไว้ ความลึกลับของพิจิกจึงไม่ใช่กำแพง แต่มันคือประตู ประตูที่เปิดให้เฉพาะคนที่กล้าลงลึกพอจะเข้าใจ พิจิกไม่ใช่คนลึกลับเพราะอยากเก็บซ่อนอะไรไว้ แต่เพราะโลกนี้ยังไม่ลึกพอที่จะเห็นตัวตนของเขาทั้งหมดต่างหาก หลายคนมักพูดว่าราศีพิจิกคือราศีแห่งความเจ้าคิดเจ้าแค้น ความเข้มข้น ความหึงหวง แต่เบื้องหลังภาพเหล่านั้นคือ ความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนอย่างน่าตกใจ พิจิกเป็นหนึ่งในราศีที่รู้สึกทุกอย่างแรงที่สุด เขารู้ว่าอารมณ์คือกระแสพลังงาน และทุกครั้งที่เขารู้สึก มันเหมือนถูกกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านหัวใจ ดังนั้น เวลาที่พิจิกรัก ไม่เคยรักใครแบบผิวเผิน แต่เป็นความรักแบบที่พร้อมจะยอมตายเพื่อสิ่งนั้น และเมื่อถึงเวลาเจ็บ เขาก็เจ็บแบบลึกจนไม่มีคำอธิบายได้ โลกภายนอกอาจเห็นพิจิกเป็นคนปิดตัว แต่ภายในคือพายุของความรู้สึกทั้งหมดนำมารวมกัน เขาไม่พูด เพราะกลัวคำพูดจะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งที่รู้สึก เขาไม่บ่น เพราะรู้ว่าความเจ็บบางอย่างต้องให้เวลาเยียวยา พิจิกไม่ใช่คนที่เย็นชา เขาเพียงเงียบ เพราะหัวใจกำลังดำดิ่งลงไปถึงก้นบึ้งของความรู้สึก และไม่มีคำปลอบใดๆ จะมาปลอบโยนความรู้สึกที่หนักอึ้งเหล่านั้นได้ นอกจากคำพูดที่ปลอบประโลมจากตัวเขาเอง ใต้ความนิ่งของพิจิก มีความกลัวที่ลึกที่สุดซ่อนอยู่ นั่นคือความกลัวที่จะเปราะบางอีกครั้ง เมื่อพิจิกเคยไว้ใจใครบางคนมากพอที่จะเปิดใจ แต่ประสบการณ์นั้นกลับจบด้วยการสูญเสีย หลังจากนั้น เขาเรียนรู้ที่จะสร้างเกราะสูงแห่งการควบคุมขึ้นมา เขาไม่ได้ต้องการควบคุมเพราะอยากมีอำนาจ แต่เพราะการควบคุมคือวิธีเดียวที่จะทำให้รู้สึกปลอดภัย พิจิกจึงกลายเป็นนักวางแผนชีวิต นักปกป้องหัวใจ และนักสังเกต ผู้ไม่เคยหลบตา แต่ในขณะที่พยายามคอยป้องกันไม่ให้ใครทำร้าย พิจิกก็มักจะลืมว่าตัวเองก็ขังหัวใจไว้ในกรงเดียวกันนั้นเช่นกัน เขาไม่ได้ต้องการครอบครองใคร เขาแค่กลัวจะสูญเสียอีกครั้ง และไม่มีแรงจะเริ่มต้นใหม่ การทำงานกับเงาในใจสำหรับพิจิก จึงเริ่มจากตรงนี้ การกล้ายอมรับว่าความกลัวนั้นไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอลง แต่มันคือร่องรอยของความรักครั้งเก่า ที่เคยลึกพอจะเปลี่ยนเขาไปตลอดกาล โลกของพิจิกไม่มีคำว่ากลางๆ เพราะจิตวิญญาณของพวกเขาถูกตั้งโปรแกรมมาให้ทุ่มจนสุดใจ ถ้ารักก็รักแบบเต็มตัว ถ้าเชื่อก็เชื่อสุดหัวใจ และถ้าพังเขาจะพังจนเหลือแต่เถ้าถ่าน แต่สิ่งที่คนอื่นไม่เข้าใจก็คือ ในเถ้าถ่านนั้นเอง คือที่ที่พิจิกได้เกิดใหม่อีกครั้ง พิจิกไม่กลัวการแตกสลาย เพราะเขาเชื่อว่าทุกครั้งที่ตาย เขาจะกลับมาพร้อมความเข้าใจใหม่ของชีวิต ฉันยอมให้ไฟเผาฉันจนหมด เพราะฉันรู้ว่าในกองไฟนั้นมีสิ่งที่ฉันต้องปล่อยไป พิจิกจึงไม่เหมือนใคร เขาไม่เดินหนีความทุกข์ แต่ใช้มันเป็นเชื้อไฟของการเปลี่ยนแปลง เขาคือสัญลักษณ์ของการตายและการเกิดใหม่ ผู้ที่รู้ว่าการสูญเสียไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้นั่นเอง ถ้าจะอธิบายหลักการคิดของชาวพิจิก คงต้องเรียกว่ามีจิตวิญญาณของนักวิเคราะห์พลังงานรอบตัว พิจิกไม่ได้คิดเป็นเส้นตรงเหมือนคนทั่วไป เขาคิดแบบวงกลม ทุกเรื่องจะวนกลับมาที่คำถามว่า ทำไม ทำไมฉันรู้สึกแบบนี้ ทำไมเขาทำแบบนั้น ทำไมทุกอย่างต้องเกิดในจังหวะนี้ เขาขุดลึกลงไปเรื่อยๆ จนเจอต้นเหตุของพลัง เพราะเขาเชื่อว่าทุกความรู้สึกคือรหัสของจักรวาล ไม่มีอารมณ์ไหนเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ในความเงียบของพิจิก จะมีเสียงสนทนากับตัวเองตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะเขาไม่ไว้ใจใคร แต่เพราะเขาไม่อยากพูดคำที่ไม่จริงใจ กับหัวใจของตัวเอง พิจิกไม่ต้องการหาเหตุผลเพื่อเอาชนะ เขาต้องการความจริงเพื่อที่จะเข้าใจมากพอ และคนส่วนใหญ่จะคิดว่าพิจิกมักมีโลกภายในที่พวกเขาไม่เคยเข้าถึงเลย พิจิก คือนักเล่นแร่แปรธาตุของอารมณ์ เมื่อคนอื่นพยายามหนีไปจากอารมณ์ที่ไม่ดีของตัวเอง พิจิกกลับเดินเข้าไปในนั้นอย่างตั้งใจ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เราปฏิเสธจะเข้าใจ จะกลับมาทำร้ายเราเสมอ เขาไม่ผลักความโกรธออกไป แต่จะจ้องมันตรงๆ ไม่หนีความอิจฉา แต่จะถามมันว่า เธออยากได้อะไรจริงๆ นี่คือการแปลธาตุทางอารมณ์ หรือการแปลความมืดให้กลายเป็นพลังบริสุทธิ์ ทุกความรู้สึกคือโลหะหยาบสำหรับพิจิก พวกเขารอให้ไฟจากสติกลั่นกรองจนกลายเป็นทอง พิจิกไม่หนีความรู้สึก เขาแปลมันให้กลายเป็นพลังของความเข้าใจ และเพราะแบบนั้น พิจิกจึงมักกลายเป็นผู้เยียวยาคนอื่นได้ดี เพราะเขาเคยลงไปในหลุมมืดนั่นเอง และรู้ดีมากกว่าใครว่า ทางขึ้นอยู่ตรงไหนจริงๆ เงาในใจคือส่วนหนึ่งของตัวเราที่เราไม่อยากเห็น แต่ก็ยังอยู่กับเราตลอดเวลา มันคือเสียงในหัวที่เราพยายามเงียบ คืออารมณ์ที่เราพยายามผลักออก คือความจริงที่เราไม่กล้ามอง การทำงานกับเงาในใจ คือการหันกลับไปบอกเงานั้นว่า ฉันเห็นเธอแล้ว และฉันไม่หนีอีกต่อไป เพราะเมื่อเรายอมรับเงา แสงก็จะเริ่มทำงาน และพลังที่เคยใช้ปกป้องตัวเอง จะกลายเป็นพลังของการเยียวยา พิจิกคือเจ้าแห่งการทำงานกับเงาในใจโดยธรรมชาติ เขาไม่กลัวจะมองด้านมืด เพราะรู้ว่าในนั้นมีปัญญาซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่ผ่านการพังทลาย พิจิกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะกลับมาพร้อมสายตาที่เห็นโลกในมุมใหม่ จากแมงป่องที่ปกป้องตัวเองด้วยเหล็กใน กลายเป็นพญาอินทรีที่เห็นทุกอย่างจากมุมสูง และสุดท้ายกลายเป็นนกฟีนิกซ์ที่ยอมให้ไฟเผาไหม้ เพื่อเกิดใหม่จากกองเถ้าถ่าน เขาไม่กลัวการจบ เพราะเขารู้ว่าทุกการจบ คือการเริ่มต้นอีกแบบหนึ่ง นี่คือระดับสูงสุดของพลังพิจิก พลังแห่งการยอมจำนนต่อชีวิต และไว้วางใจในจักรวาลอย่างแท้จริง เขาไม่พยายามควบคุมอีกต่อไป เพราะเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มาทำร้าย แต่มาเปลี่ยนเขาให้พร้อมสำหรับบทต่อไป เมื่อพิจิกหลอมรวมแสงและเงาไว้ด้วยกัน เขาจะกลายเป็นผู้มองเห็นความจริงของมนุษย์โดยไม่ตัดสิน เขาไม่มองโลกเป็นสีขาวหรือสีดำอีกต่อไป แต่เห็นว่าทุกอย่างคือเฉดสีของการเติบโต เราทุกคนมีด้านที่เราภูมิใจ และด้านที่เราไม่กล้าส่องไฟไปถึง แต่ทั้งสองด้านนั้นก็คือตัวเราทั้งหมด นี่คือความเข้าใจที่แท้จริงของราศีพิจิก เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นผู้ครอบงำ แต่เกิดมาเพื่อเป็นผู้ถือแสงในความมืด ผู้ที่กล้าส่องไฟไปในที่ที่คนอื่นกลัวจะมองเข้าไป ราศีพิจิกไม่ใช่ผู้ทำลาย แต่คือผู้เปลี่ยนผ่าน ไม่ใช่ผู้กลัวความมืด แต่คือผู้สร้างแสงจากมัน นี่คือเส้นทางของจิตวิญญาณของพิจิก จากความเจ็บปวด สู่การปลดปล่อย จากการควบคุม สู่การยอมรับ จากความมืด สู่การเป็นแสงของตัวเอง เพราะในที่สุด เราทุกคนคือนกฟีนิกซ์ ที่ต้องยอมมอดไหม้ก่อนจะโบยบินได้อีกครั้ง เมื่อเราเข้าใจความลึกของชาวราศีพิจิกแล้ว ถึงเวลาที่เราจะเงยหน้ามองฟ้าไปพบกับแสงแห่งไฟของชาวราศีธนู ราศีที่สอนเราว่า ความจริงคืออาวุธ และอิสรภาพคือศิลปะของชีวิต กดติดตาม OracleBytes เพื่อฟังพลังงานถัดไป